สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นร้อง เลิกยามดีแปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้เจ้าไทยล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาปวงท่านสุข
ในสุภมงคลสมัยขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นปีกระต่ายทอง ในนามของสภามหาวิทยาลัย ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย รวมทั้งเจ้าพ่อพญาแลที่ชาวจังหวัดชัยภูมิเคารพนับถือ ได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้พี่น้อง ชาวมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิทุกท่าน รวมทั้งครอบครัวประสบแต่ความสุขความสำเร็จในหน้าที่การงาน นึกหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนา มีพลังกายพลังใจด้วยกรอบความคิดแห่ง mindset ที่จะนำไปสู่ความสำเร็จอย่างสมานฉันท์ สามารถเอาชนะอุปสรรคและความท้าทายทั้งปวงตลอดปีและตลอดไป ผมขอให้มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ รวมพลังในการขับเคลื่อนผลิตพัฒนาคนที่มีความรู้ดี มีคุณธรรม สามารถนำสังคมออกไปทำงานด้วยความสมัครสมานสามัคคีปรองดอง ให้กับประเทศ สร้างองค์ความรู้วิจัยพัฒนาและบริการวิชาการให้แก่ชุมชน ซึ่งเป็นเป้าหมายสำคัญของมหาวิทยาลัยของเรา
วันปี ใหม่เธอ